บรรยากาศวันที่ 2 ของโครงการนำข้าราชการตำรวจปฏิบัติงานดีเด่น ทัศนศึกษาเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล กระจายรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ เฮียเอี๋ยวสุดใจจิรยาภากร ประธานที่ปรึกษากตตร.จังหวัดสมุทรปราการ และคณะกตตร.จังหวัดสมุทรปราการ นำโดยนายพิบูลศักดิ์ไกรศักดาวัฒน์ นายฐานวัฒน์ไกรศักดาวัฒน์ ดร.กิติยงสงวนชัย นายสมชัยมหาสิทธิวัฒน์ นายธงชัยอัศวสุขี นายไพศิษฐ์วาจาวุฒิ นายสุรศักดิ์ปุรณบุญวงศ์ ดร.กุลชรมีสำริด นายสุรพงษ์ตั้งเด่นชัย นายกวักฮิงโฮ นายสุพัฒน์ปลื้มปิยธรรม นายเปียวเทียนแซ่ผัง นายจรัญเขียวเกิด นายพันทวี ลักษมีทิติ นางระเบียบเพชรหวน นางสาวรัตตินันท์ ลีนะไตรสอน นายพรชัยพิชิตชาญชัยสกุล นางสาววิไลช่างใจ นางรัตตินันท์การชนชัย นายพัชรพล แผ่นผา นางโสภามีสำริดพิธีกร นำข้าราชการตำรวจสายบังคับบัญชาและข้าราชการตำรวจปฏิบัติงานดีเด่น ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติร่วมคณะสู่เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล โดยมีพันตำรวจเอกสุพนัสเจริญเรืองสกุล พันตำรวจเอกภูมิพัฒน์ภัทรศรีวงชัย พันตำรวจเอกปกประภพบดีพิทักษ์ รองผบก.ภจว.สมุทรปราการ พันตำรวจเอกประธานนันทกอบกุล ผกก.สภ.พระประแดง พันตำรวจเอกธนูเพชรชมาเลิก ผกก.สภ.สาขลา พันตำรวจเอกอนันต์ชัยชาญ ผกก.สภ.สำโรงใต้ พันตำรวจเอกเติมรัตน์จินดาวัฒน์ ผกก.สภ.เมืองสมุทรปราการ พันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณ ผกก.สภ.บางปู พันตำรวจเอกพีรศักดิ์รอดบน ผกก.สภ.บางพลี พันตำรวจเอกกฤษณัทวงศ์กล้าหาญ ผกก.สภ.บางบ่อ พันตำรวจเอกปรีชาเอี่ยมนุ้ย พันตำรวจโทหญิงสุพรรณีแสงมณี พันตำรวจโทหญิงพงรดาทองเอี่ยม พร้อมด้วยผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการตำรวจดีเด่นในสังกัด และแขกผู้มีเกียรติร่วมคณะทุกท่านนำโดย นายขวัญชัยวงศ์นิติกร อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล และอดีตอธิบดีกรมพัฒนาชุมชน พร้อมภริยา นางสุชาดาวงศ์นิติกร นายชาติชายอุทัยพันธ์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมภริยานางศศิวิมลอุทัยพันธ์ นายสุขุมนามวิเศษ ผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา พลตำรวจเอกนเรศนันทโชติ อดีตที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรีพันลบอแหลมล่า ผู้บังคับการภูธรจังหวัดลพบุรี พร้อมนายปรีชาเปล่งผิว อดีตเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการ นายชวลิตสามห้วย เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการ ดร.พริมรักร่วมสุข ปลัดเทศบาลตำบลบางปู ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลบางปู รับเชิญร่วมคณะเดินทางครั้งนี้ ลงเรือสปีดโบ๊ท3ลำ เดินทางสู่เกาะหลีเป๊ะ โดยแวะเยี่ยมชมเกาะตะรุเตา เกาะไข่ เกาะราวี ชมปะการังเจ็ดสีเกาะหินงาม พร้อมดำชมปะการังและปลาการ์ตูนสวยงาม เสร็จเข้าที่พักณบันดายาเรสออสหลีเป๊ะ และรับประทานอาหารค่ำร่วมกันในงานมอบรางวัลให้กับผู้ที่แต่งตัวแฟนซีสวยงาม พร้อมเปิดเวทีให้กับข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยที่ผ่านการคัดเลือกเป็นข้าราชการตำรวจดีเด่น จากแต่ละสถานีตำรวจได้ขึ้นร้องเพลงแสดงความสามารถพร้อมรับรางวัลจากแขกผู้มีเกียรติและผู้บังคับบัญชากันถ้วนหน้า ด้วยบรรยากาศชื่นมื่นสนุกสนานอบอุ่นเฮียเอียวสุดใจจิรยาภากรประธานที่ปรึกษากตตร.จังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่าการดำเนินโครงการนำข้าราชการตำรวจดีเด่นแห่งปีทัศนศึกษาเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนั้นนอกจากเป็นการสร้างความรักความสามัคคีและสร้างขวัญกำลังใจส่งผลต่อยอดในการเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานแล้วซึ่งในปีนี้โครงการดังกล่าวยังเป็นการกระจายรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศในช่วงวิกฤตการณ์แพร่กระจายโรคโควิด -19 อีกทางหนึ่งด้วยทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน